ชื่ออะไรครับ
ชื่อโอเค
โอเคนะ เรียนโรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียน เรียนโรงเรียน โรงเรียน โรงเรียนแมว
โรงเรียนแมว ใครเป็นครูครับ ใครเป็นครูสอนครับ
เออ ครูชื่อ ไก่
ครูชื่อไก่ <laughs> คุณไม่ชอบให้ใครบังคับใช่ไหมครับ ใช่ บังคับตัวเองได้ไหม ได้
ไม่บังคับ
ไม่ชอบบังคับ
แล้วก็ปีดอกไม้ด้วย
เหรอ แล้วชอบดูอะไรมากที่สุด ชอบดูการ์ตูนเหรอ ดูการ์ตูนเรื่องอะไร
เรื่อง แล้วม้าอยู่ในคอน
ม้ายูนิคอร์น
ผู้ชายอยู่ในคอน
เหรอ อืม
เอฟเอฟม้า เอฟม้าผู้พิทักษ์อยู่ในคอน
เหรอ ไม่ชอบให้ใครขัดใจใช่ไหม ชอบให้คนตามใจใช่ไหม
น้องเซนเดี๋ยวมานะ
ครับ
เดี๋ยวไปห้องก่อน
ครับ ฝุ่นนะครับ สกปรกนะครับ มันไม่ได้เช็ดนะครับ ตกลงวันนี้จะไม่นอนเลยใช่ไหมครับ หกโมงเย็นแล้วนะครับ
ไปไหนอ่ะ
แล้ว
ไปไหนอ่ะ
แล้วค่ำๆจะงอแงไหมครับ
ไม่
ไม่งอแง จะ
เมื่อไหร่น้องเซนจะเล่นดิน
จะร้องร้องกวนพ่อเวลาพ่อสอนหนังสือไหมครับ
มัน ไม่เออไม่กวน
ไม่กวนนะ แล้วจะอยู่กับใครครับ
อยู่กับแม่อ๋อ
ถ้าแม่อ้อมไม่อยู่ล่ะครับ
ไม่เอาไม่อยู่เหรอ
ครับ
ต้องอยู่ดี
ไม่อยู่ครับ
ต้องอยู่ดี
พ่อว่าอยู่บ้านดีกว่านอนดูการ์ตูนกับพี่เซฟเดี๋ยวพ่อกลับมา หลับไปสบาย
เดี๋ยว เมื่อไหร่แม่อ้อจะมารับน้องเฟย
หลับ ก็นั่นแหละเดี๋ยวแม่อ้อมมารับหลับแต่หัววันเลยวันนี้ หลับตั้งแต่ทุ่มหนึ่งเลยแล้วตื่นตีห้า เมื่อคืนก็นอนตีหนึ่ง เมื่อวานซืนก็ตีหนึ่ง รู้ไหมว่านอนดึกแล้วเป็นไงผอม
น้องเฟยทำให้ดู
ข้าวก็ไม่ค่อยกิน
อะไรเล่า
ไม่เคยอยู่นิ่ง เนี่ยหาอะไรทำเรื่อย
มานะ
อยู่เลยครับ จะไปไหนครับเนี่ย เข้าป่าไปเรื่อยเลยนะครับ
เข้าไปนั่ง เข้าไป เข้าไปนั่งได้ค่ะ เข้าไปนั่งได้ค่ะ
ไม่กลัวเหรอครับไม่กลัวงูไม่กลัว
ไม่กลัว
สัตว์มีพิษ
ไม่กลัวหรอก
ไม่กลัว
มันไม่มี
ไม่มี แล้วกลัวอะไรมั่ง
น้องเซฟไม่กลัว
แล้วหนูกลัวอะไรมั่ง
น้องเซฟไม่กลัว
ไม่กลัว
น้องเซฟมีมีดอ่ะ
น่าเห็นไหม เจ็บเลย นี่ โอ้โห โดนจนได้ครับ นี่แหละฮะ ถ้าไม่เจ็บก็ไม่หยุดนะครับ อืม ไปต่อเลยนะครับ โอ้โห ขากระเพกไหมครับ ระวังล้มอีกนะครับ เพราะง่วงแล้วนะฮะ